ดวงชะตาราศีธนู พ่ายแพ้ ศัตรูต้องพังพินาศ คำว่าพ่ายแพ้ จะเกิดขึ้นกับศัตรูของท่าน แพ้พ่ายศัตรูแพ้พ่าย ปีแห่งการแข่งขันปีนี้มีการแข่งขันดวงชะตาของท่านราศีธนูตกตำแหน่งการแข่งขัน แต่ท่านจะดุแรงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยบุญกุศลวาสนาจะสู้กับชาวราศีธนูได้ยังไง เพื่อนฝูงบารมีก็ไม่เทียบเท่า เราไม่ได้อวยให้ราศีธนูนะครับแต่ว่าราศีธนูเป็นเทวดามาจุติ ได้เปรียบคนอื่นเขา ราศีธนูโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา ถ้าใช้คำว่าแข่งขันศัตรูแพ้พ่ายแน่ ศัตรูคือศัตรูไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่มิตร ไม่ใช่กัลยาณมิตร ศัตรูจะคอยขัดขวางคอยกลั่นแกล้งอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ในโชคชะตาของท่าน ทำให้ท่านย่ำแย่ รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนี่คือศัตรู ถ้าเข้ามาในลักษณะพูดคุยเจรจา เป็นเพื่อนฝูงกัน มีทะเลาะเบาะแว้งบ้างนั่นไม่ใช่ศัตรูนะครับ ท่านอย่าเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรูในปีนี้ มิตรคือมิตรจะคอยสนับสนุนค้ำชูกันและกัน แต่ว่าดวงชะตาของท่านจะดุดัน อย่าทะเลาะกับมิตรของตัวเอง ให้ทะเลาะกับศัตรู ไม่ใช่มิตรของตัวเองกลับกลายเป็นศัตรูอย่าหาทำ ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มอำนาจบารมีวาสนา ตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีวาสนาดวงชะตาของท่านจะรวย และพลังที่ถดถอยจะกลับมาพลังกลับมาแล้วด้วยอำนาจบารมีวาสนา ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาร่ำรวยบ้าบิ่น อำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญสองแขนของท่านจะสร้างอะไรก็สมหวังสองตาของท่านมองเห็นสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองสิ่งนั้นงอกงามไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนก็มีแต่คนรักทำอะไรก็จะไม่มีติดขัดเจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน บุญกุศลวาสนามันเร่งทำบุญทำต่อไปเรื่อยๆอย่าไปติดขัดใครรวยหมดบุญเมื่อไหร่จะรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร่งทำบุญเงินทองเก็บให้ตั้งมั่นสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจใครจะพูดอะไรก็อย่าไปสนใจทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ตั้งจิตตั้งใจนั่งกรรมฐานทำจิตใจให้แน่วแน่เพราะดวงของท่านเทพหนุนนำดวงชะตาอยู่ ความสุขความเจริญจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านรวยแรงเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างองค์เทพต่างๆปกปักคุ้มครองรักษา รีบรวยครับอย่ารอช้าผลเกิดวันนี้ดวงเฮงดวงปังรีบรวย ศัตรูแพ้พ่ายพังพินาศ ลากไปหน้ากอง ปีนี้ปีแห่งการแข่งขันแข่งขันและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง อย่ามาท้อแท้อย่ามาท้อถอย ถ้าท้อถอยท่านจะได้แพ้พ่าย ดวงชะตาต้องฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาท่านจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นการขายบ้าน ขายที่ดินขายรถสิ่งที่ท่านต้องการ แต่ว่าสิ่งที่ท่านต้องการจะซื้อก็จะสมหวัง ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ศัตรูจะเผยท่าแท้ออกมา บ่งบอกว่าคนคนนี้อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาทำตัวดีเกินหน้าเกินตาอวดเก่งอวดรู้ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคน เจอศัตรูไม่เหมือนกัน แต่ชาวราศีธนูบ่งบอกได้เลยว่าดวงรวยสดใสระวัง ระวังอะไรครับระวังจะรวยเป็นพิเศษ รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเมฆที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับ รับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับ อย่าตกใจกับปัญหาต่างๆ เพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่าน ก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับ ความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตา อย่าขัดอย่าฝืนนะครับ ใครบอกว่าดีอยู่ อย่าไปฝืนบอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่ อย่าพูดอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูด จะประสบเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น